สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox วันนี้เราก็อยู่กันในแมป Escape Evil Stepmom นะครับ ชื่อก็จะบอกไว้เลยนะครับว่า หนีจากแม่เลี้ยงใจร้ายนะครับ แม่เลี้ยงที่เป็นเหมือนปีศาจครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในเกมนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่ก่อนเราจะเข้าไปนะครับ รบกวนทุกคนนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยนะครับ ไปครับ เราไปเจอกันในเกมเลย ตอนนี้เราเข้ามาในเกมแล้วนะครับ นี่ครับ แม่เลี้ยงใจร้าย เราร้องไห้ใหญ่เลยครับว่า <laughs> ทำไมทำร้ายเราอย่างนี้ ตอนนี้เราถูกจับขังอยู่ในนี้ครับ แต่เราสามารถทะลุลูกกรงออกมาได้ครับ บึบ ออกมาได้เลยครับ ง่ายมากครับ อันนี้เป็นเส้นอะไรครับ เราน่าจะต้องขึ้นไปข้างบนก่อนครับ ตามเส้นเหลืองนี้ไป เอ๊ะ เราขึ้นทางไหนครับ นี่ครับทางนี้ บันไดอยู่ทางนี้ครับ ไปครับ ขึ้นไปดูข้างบนสิ นี่ครับ เราต้องเอาถ่าน แบตเตอรี่ครับ เอาแบตเตอรี่ไปใส่ฝั่งนู้น ไปครับ เฮ้ย เราเจอแบตเตอรี่อยู่ข้างนี้อีก เขาต้องใส่กี่ก้อนครับ เดี๋ยวเรามาลองดูก่อนครับ ปึ๊บ อ๋อ ต้องใส่2ก้อนครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บตรงนั้นก่อนครับ ตอนแรกอยู่ข้างล่างเราไม่เห็นครับ เก็บมาครับ อุ้ย มีรูด้วยเหรอครับ โอ้ย ลงรูไม่ได้เป็นหนามครับ เมื่อกี้เราเก็บมาแล้วใช่ไหมครับ เราต้องขึ้นไปข้างบนครับ ไปครับ เราต้องขึ้นไปใส่ก้อนหนึ่งครับ ไปครับ ตรงนี้ครับ ใส่เลยครับ อีกก้อนหนึ่ง ปึ๊บ ตอนนี้ประตูก็ได้เปิดออกแล้วนะครับ ไปครับ เราจะหนีแม่เลี้ยงใจร้ายกันครับ เช็คพอยต์ไว้ครับ ในนี้มีอะไรไหม มีลูกอะไรไม่รู้ อุ้ย ตายเลยครับ เราต้องเข้าไปในนี้ครับ นี่ครับ มีปุ่มอยู่ข้างบน เดี๋ยวเราไปกดปุ่มก่อนครับ ปึ๊บ กดแล้ว โอ๊ะ กดแล้วตายเลยครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เรากดแล้วครับ โอเค เหลืออีก2ปุ่ม ใช่ไหม แล้วเราต้องเข้าทางไหน นี่ครับ เราต้องเอาชะแลงก่อนครับ คาวบาร์ครับ ชะแลง ต้องเอาไปงัดที่ไหนครับ เปิดผนังไม้กระดานตอก อ๋อ อันนี้เป็นเราเปิดประตูครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ ใช้เลยครับ ตอนนี้เราเข้ามาได้แล้วครับ เราเข้ามาทำอะไรในห้องนี้ครับ อ๋อ มีปุ่มอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ กดเลยครับ ต่อไปเราก็หาอีกปุ่มหนึ่งครับ อีกปุ่มหนึ่งอยู่ที่ไหนครับ หรือว่าข้างในห้องนี้จะมีแต่เมื่อกี้เราไม่เห็นหรือเปล่า อันนี้เปิดได้ไหม ไม่ได้ ตรงนี้มีไหม ตรงชั้นหนังสือมีไหม ไม่มี เอ๊ะ อยู่หลังรูปหรือเปล่าครับ นี่ครับ เรากดปุ่มแล้ว โอเค เราไปได้แล้วครับ ไปกันต่อเลย ลงทางไหนครับ นี่ครับ checkpoint แล้วครับ อันนี้เราเข้าไม่ได้ครับ มีกุญแจล็อกอยู่ เราน่าจะต้องเปิด กุญแจหรืออะไรก่อนครับ เดินหาครับ เดินหา นี่อะไรครับ กุญแจครับ นี่ครับ เราได้กุญแจแล้ว เราก็เดินหาต่อครับ หาต่อ มีอะไรไหม ตู้เย็นเปิดไม่ได้ ตรงนี้ไม่มี นี่ไม่มี มีตรงไหนบ้าง อ๋อ เราต้องกุญแจมาเปิดตรงนี้ก่อนครับ ไปครับ เข้าไปเลย อุ้ย ตกรูมาเลยครับ เราถึง checkpoint ครับ โอ้ ตรงนี้เข้าไปไม่ได้นะครับ รอครับ รอ ไปครับ เฮ้ย ไปครับ โอ้ เอาใหม่ครับ ไปครับ โอ้ เราต้องอยู่ข้างขวาครับ แล้วเราก็ต้อง ขอบไปซ้ายครับ ไปครับ โอ้โห เอาใหม่ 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 ไปครับ รอครับ รอ มาแล้ว โอ้ หัวชนครับ ไม่ถึง เอาใหม่ โอ้ย ไปครับ ไป มาขอบๆครับ ไปครับ รอครับ รอ ไม่ต้องวิ่งครับ รอครับ อุ้ย เฉียดไม่ได้เลยครับ อุ้ย เราเกาะครับ แล้วเราจะขึ้นได้ไหมครับ ปุ๊บ โอ้ย ได้ครับ ได้อยู่ ไปครับ ไปครับ เฮ้ย โดนไหม โดนไหม ไม่โดน เราจะไปยังไงดีครับ เออ เอาก็ เดี๋ยว ตั้งสติก่อนครับ อ๋อ เขาขึ้นไปนานอยู่ครับ เดี๋ยวเรารอเขาขึ้นไปก็ได้ ขึ้นไปยัง นี่ครับ ตาเราครับ โอเค มาได้เลยครับ เข้ามาทางนี้ checkpoint ครับ แล้วก็ไปต่อครับ ต่อทางนี้ครับ ขึ้นครับ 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 ไปครับ บันไดครับ ปุ๊บ checkpoint ครับ ไปครับ ปุ๊บ รอครับ รอ ไปครับ รอครับ ไปครับ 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 checkpoint อันนี้คืออะไรครับ เด้งหรือเปล่า ปึ้ง เด้งทีนึง ปึ๊ก ตรงนี้ครับ ไปได้แล้ว อันนี้เป็นอะไรครับ เป็นโรงงานอะไรเหรอครับ หรือว่ามันคือเครื่องอะไร ไปครับ ปุ๊บ ไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน ไปครับ อู้ ปุ๊บ เอ้า กระโดดเร็วเกินไปครับ ไม่ถึง ตาย ทางไหนต่อครับ อ๋อ เรากลับมาตรงเด้งครับ ไปครับ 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 ค่อยๆไต่ไป ขึ้นครับ เด้งครับ ปึ้ง โอเค ไปครับ ปุ๊บ รอขึ้นแป๊บหนึ่งครับ ไปครับ ต้องใจเย็นๆครับ อันนี้มีรูให้ลงครับ ไปครับ ปุ๊บ เอาเราลงมาที่บ้านแล้วครับ กลับมาที่บ้านแล้ว เหมือนเป็นห้องสมุดครับ ไปทางไหนต่อ อ๋อ เราต้องหากุญแจครับ นี่ครับ ต้องหากุญแจ2อัน กุญแจอยู่ตรงไหนหนอ ห้องนี้มีไหม นี่ครับกุญแจ เจอแล้วครับ1อัน 1อันน่าจะยังไขไม่ได้ มีไหม ตรงไหนมีไหม หรือว่าจะอยู่ตรงกลางนี้ครับ ตรงกลางมีหรือเปล่า ไม่มี หรือจะอยู่ข้างๆนี้ครับ นี่ครับ เจอแล้วครับ ตกอยู่ที่พื้นครับ ไปครับ เราได้กุญแจ2อันแล้ว ไปครับ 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 โอเคครับ ไปต่อครับ ทางนี้หรือเปล่า check out แล้วครับ เอ้ย check in ครับ checkpoint ครับ ไปครับ ทางนี้ครับ ลื่นมาเลยครับ ปุ๊บ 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 สเก็ตบอร์ดมาเลย checkpoint ครับ ไปต่อ ไปต่อ ทันไหม เดี๋ยวรอก่อนครับ โอ้ เมื่อกี้ไม่ทันมองสายฟ้านะครับ แต่เรารอดมาได้ครับ รอก่อนครับ ไป รอครับ ไป ไปครับ ออกมาหน่อย ไปครับ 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 โอ้ออกมาหน่อยออกมาหน่อยออกมาหน่อยไปทันอยู่ ไปครับ ลงมาไป ขึ้นทางไหนครับทางนี้ไป ออกมาหน่อยครับ ไป ไป กระโดด มาครับอันนี้คืออะไร เว้าวกระโดดไม่ผ่าน โอ้ยร่วง ตรงนั้นยากครับ ทางนี้ดีกว่า ปึ๊บผ่านแล้ว checkpoint ไปทางนี้หรือเปล่าว้าว โอ้ยอันนี้ยากอยู่ครับ ไปครับเฮ้ยไปครับไปครับไปครับโอ้ย ผ่านมาได้ครับ ไปครับไปครับ โอ้ยอันนี้ไวมากครับ แต่เราก็ผ่านมาได้ครับ ไปครับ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  checkpoint มารับหน่อย ไปเลยครับไปเลย checkpoint ไปเลยครับ ไปเลยไปเลย checkpoint โอ้ นี่ครับแม่เลี้ยงใจร้าย แล้วเขายืนอย่างนี้แล้วเราทำไงครับ ทำไงครับ นี่ครับ ชั่วร้ายขั้นตอนแม่ ทำไมคุณไม่ฟังแม่ของคุณ เริ่มการต่อสู้ เราไม่ยอมหรอก เธอมันแม่เลี้ยงใจร้าย เดี๋ยวหลบก่อน ยิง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 อย่าเข้ามาใกล้นะ ยิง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  ยิงอย่ามายุ่งกับเรา อย่ายิงอะไรใส่เรา หลบหลบ หลบ หลบ ตายซะ แม่เลี้ยงใจร้ายอย่าตามเรามา เรียบร้อยผิดพลาดความเร็วๆของระบบ ตึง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 เราผ่านแล้วครับ เราได้ปืนมาแล้วครับเขาให้เราเอามาทำอะไรครับ เราต้องไปทางไหนต่อครับ ทางนี้หรือเปล่า ไปครับ ฟู ขึ้นไปทางไหนครับ ทางนี้หรือเปล่า เอา ขึ้นยังไงอะครับ ขึ้นไม่ได้ครับ ต้องขึ้นยังไงครับเอาใหม่เอาใหม่ ขึ้นยังไงครับปุ๊บอย่างนี้โอเคทีเดียวครับ เรียบร้อยครับ checkpoint อันนี้น่าจะผ่านแล้วหรือเปล่าครับ นี่ครับตอนนี้เราออกมาที่บ้านแล้ว เราได้หนีจากแม่เลี้ยงใจร้ายออกมาแล้วครับ ตอนนี้เราก็ได้หนีจากแม่เลี้ยงใจร้ายมาแล้วนะครับ พวกนี้คืออะไรครับ กระโดด จะกระโดดสูงกว่าเดิมหรือว่าไงครับ นี่ความเร็ว นี่เส้นทาง โอ้ยเราวิ่งเร็วมากเลยครับ ตอนนี้ เราไวเลยครับ เราคือ The Flash ครับ โอ้โห ตอนนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับกับเกม Escape Evil Stepmom ที่มีแม่เลี้ยงใจร้ายอยู่ในบ้านนี้ครับ ตอนนี้เราก็ได้หนีออกมาได้แล้วครับ ถ้าทุกคนชอบยังไงก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็กดกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ